ผมจะนอนแล้วครับ ลืมพูดในเรื่องหนึ่งไง เจ้าหนี้ทุกคนยังไงก็โทรมานะครับ เพราะว่าหลายเดือนที่แล้วผมก็บอกว่าให้โทรมาผมจะโอนตังค์ให้ใช่ไหม แต่ก็ไม่มีใครโทรมาเลย เพราะผมออกไปไม่ได้ ผมไม่มีรถแล้ว รถพังหมดแล้ว แล้วก็บ้านผมอยู่กลางทุ่งไง ออกไปได้แล้วคลองถมอะไรเงี้ย ก็มีตอนเย็นๆ รถกลับผมไม่มีไง เข้าใจผมนะ เดือนนี้ ผมไปอุทิศตนไปทำประโยชน์ให้สังคมดูแลคนแก่ครับ แล้วก็เดือนหน้าคงเป็นสิ้นเดือนหน้านะครับ จะมีตังก้อน ยังไงเจ้าหนี้ก็โทรมานะครับ ผมจะโอนตังให้นะครับ ผมเกรงใจพ่อค้าแม่ค้าป้าอะไรเงี้ย พี่ๆอะไรน้องๆคนลพบุรีได้เอาไปหมุนนะครับ โอเคครับ ยังไงก็โทรมานะครับ บอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ใครโทรมาผมไปซื้ออุปกรณ์หมดละ เดือนหน้าถึงจะมีตังก้อนนะครับ โอเคครับ ยังไงใครจะเรียนจะสั่งงานก็โทรมานะ หาตังใส่ฟันเนี่ยนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ <laughs> เรื่องอะไรหนักๆครับผมเลี่ยงหมดเลย เพราะคอไง ดีนะที่เป็น ทรี ดี ก็เลยปั้นในคอมอะไรเงี้ย ให้เครื่องจักรปั้นออกมา เออไปต้มดินคงไม่ไหวละ <laughs> ร่างกายไม่เหมือนเดิมครับ โอเคครับ เห็นเดินปกติแต่เรื่องของหนักผมเลี่ยงหมดเลย แม้แต่ที่บ้านก็ไม่ยกเลย โอเคครับ ใจโน้นนะครับ แล้วก็เป็นห่วงกลัวไม่เข้าใจกันที่ผมกดหัวใจหัวใจเลย ทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือพระมหากษัตริย์ผมก็เทิดทูนกดหัวใจให้หมดนะครับ ก็กลัวแบบครอบครัวเขาจะคิดไม่ดีอะไรเงี้ย ก็เลยต้องโพสต์ไว้นะครับ <laughs> ก็หรือไม่สบายใจก็ออกจากการเป็นเพื่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าทั้งงานศิลปะผมก็แชร์ ทั้งดาราผมก็แชร์ให้กดหัวใจ น้องคนไหนน่ารักหน่อยผมก็มีอ้าปากอู้อะไรเงี้ย เหมือนเล่นสนุกกันไปในเฟซนะครับ แต่ผมคงไม่ <laughs> กล้าไปอะไรหรอกครับ ก็แค่ เออ คนนี้น่ารักอะไรเงี้ย โอ้โห ดูตัวเอง ดูสภาพตัวเอง ฟันยังหล่อเลย หน้าตาหมาไม่แดก ก็คิดอะไรอยู่คนเดียวกับงานศิลปะผมนะครับ เข้าใจนะครับ กลัวไม่สบายใจหรือไม่ชอบยังไงก็ออกจากการเป็นเพื่อนเลย ไม่โกรธไม่อะไรเลย เพราะผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว เป็นตัวอ่อนด้อยอยู่แล้ว มีแค่เพื่อนในศิลปะอย่างเดียวนะครับ พอออกไปก็ ส่วนมากจะโดนดูถูกหรืออะไรเงี้ยอยู่เรื่อยอ่ะ ผมก็เลยเลิกตัด ตัดการไปวาดรูปข้างนอกไปเลยทำงานที่บ้านขายงานทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ผมไม่ ไม่อยากให้อะไรมากระทบแล้วเดี๋ยวผมก็ด่าอีกอะไรนะ โอเคผมไม่อยากด่าอะไร โอเค โอเคครับสวัสดีครับทุกคน ยังไงเจ้าหนี้โทรมานะครับจะได้ บอกว่าวันไหนวันไหนโอนตังให้กันนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน โอ้ฟ้าคุ้มครองครับผมวาดรูปจนปวดหัวข้างเดียว เป็นไรก็ไม่รู้เบลอร์ไปแล้ว ครับ สวัสดีครับ